สวัสดีครับ ก็มาถึง EP ที่ 9 นะครับในการทำคลิปทบทวน week ที่ 5 นะครับ ใน EP ที่ 9 ครับผมจะพาทำส่วนนี้ครับ อ่ะนี่ครับ แสดงข่าวล่าสุดนะครับ แสดงอย่างน้อยสัก 8 รายการนะครับ แสดงอย่างน้อย 8 รายการนะครับ ซึ่งการแสดงข่าวตรงนี้นะครับจะอยู่ในฟังก์ชัน detail นะครับ ซึ่งอยู่ใน controller home นะครับนี่ครับ เราจะแสดงข่าวทั้งหมดนะครับอย่างน้อย 8 รายการแล้วกันนะครับทีนี้ครับ การที่จะแสดงข่าวได้ครับ เราต้องไปจัดการตรง query ก่อนนะครับ ไปจัดการตรง query ก่อนนะครับ กลับไปที่ controller home ครับ home นะครับ แล้วก็อยู่ที่ฟังก์ชัน detail นะครับ อยู่ที่ฟังก์ชัน detail นะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับเราเปิดใช้งานในฟังก์ชัน detail ซึ่งอยู่ใน controller home นี่ครับ controller home แล้วก็ฟังก์ชัน detail แล้วก็ส่งพารามิเตอร์ id 7 มา เพื่อแสดงข่าวรายละเอียด id ที่ 7 แต่ตรงส่วนนี้ครับเราจะ query นะครับมาแสดงรายการข่าว 8 รายการนะครับ 8 รายการนะครับ แต่ตอนนี้ที่หน้าบ้านของเราหรือว่าหน้าหลักมันแสดงแค่ 4 รายการเท่านั้นนะครับนี่ครับ แสดงแค่ 4 รายการเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีการต้องไป query ใหม่นะต้องไป query ใหม่นะครับผมอ่ะโอเคครับทำงานในฟังก์ชัน detail นะครับ ก่อนอื่นครับเราเปิด new model ขึ้นมาก่อนอ่ะ new model นะครับนี่ครับ new model ครับ ฟังก์ชันที่แสดงในหน้าหลัก ที่แสดงในหน้าหลักนะครับหรือว่าหน้าแรกของเว็บไซต์ก็คือ new index ตัวนี้ครับ limit 4 นะครับอ่ะให้เรา copy ทั้งฟังก์ชันมาอีกทีหนึ่งครับ copy ฟังก์ชัน new index มานะครับ แล้วก็วางข้างๆนี้ครับนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อฟังก์ชันใหม่ว่า new list detail นะครับ list ก็คือแสดงรายการที่เราจะต้องเอาไป loop ซ้ำนะเอาไปวน loop นะครับ แล้วก็แสดงในหน้า detail นี่ครับ แล้วก็อย่างอื่นเหมือนกันหมดครับมี where เรียบร้อยแล้วนะ เป็น new status show แล้วก็ limit เปลี่ยนจาก 4 เป็น 8 เป็น 8 นะครับ แสดงในหน้า detail 8 รายการ เพราะว่ามีพื้นที่เยอะนะครับ แล้วก็ order by ครับ new id desc ก็คือให้ข่าวล่าสุดอยู่บนสุดแล้วก็เรียก query ข้อมูลจาก tbl_new นี่ครับ ลองดูลองดูนะครับ เอาให้เหมือนกันนะครับ ให้เหมือนกันนะครับ ใครไม่ทันก็กดวิดีโอหยุดไว้นะครับผมต่อไปครับ copy ชื่อฟังก์ชันไว้ กลับมาที่ controller home function detail วางไว้แถวนี้แหละครับ จากนั้นคุณก็ copy data ตัวนี้มาครับเนี่ยทั้งบรรทัดเลย นี่ครับ อ่ะนี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้จาก new detail เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับข้างบนนะ เพราะว่าข้างบนแสดงแค่1รายการ แต่ข้างล่างคือเอาไป loop ต่อ แสดงอย่างน้อย 8 รายการนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น query news นี่ครับ สามารถใช้เหมือนกันกับฟังก์ชัน index ได้นะ มันไม่ชนกันอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันอยู่คนละฟังก์ชัน อยู่คนละหน้านั่นเองนะครับอ่ะ query new นะครับ copy ชื่อฟังก์ชันไปวางแทน read นี่ครับ และก็ไม่ต้องส่ง parameter id new อะไรไปทั้งนั้นนะ เพราะว่าเราต้องการเอาข่าวที่เป็น status show 8 ข่าวมาโชว์ในหน้า home detail นะครับลำดับต่อไปครับก็เหมือนเดิมนะครับเปิดนะครับสามบรรทัดนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็ลบ data ข้างในออกวงเล็บนะ แล้วก็ไป copy data query new มาเลย นี่ครับเป็นแบบนี้นะ เพื่อเป็นการเช็คว่า query เราทำงานได้ไหมนะ query data query new ก็คือ query ในบรรทัดนี้นะ query จาก new model function new list detail อ่ะนี่ครับ จากนั้น save refresh นะครับคลิกดูรายละเอียดข่าวก่อนอ่ะเห็นไหมครับ มาแล้วนะ 8 ข่าวนะครับ ถ้าใครยังมีไม่ถึงก็เพิ่มเข้าไปนะครับ โดยเริ่มจาก ID ที่ 8 7พูดง่ายก็คือข่าวล่าสุดอยู่บนสุดหรือว่าแสดงเป็นอันดับแรกนั่นเองนะครับ โอเคครับ อันนี้เราเช็คแล้วว่าการ query ข่าวของเราทำงานได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ปิดไปครับนี่ครับ แล้วก็ Data ก็ส่งไปแค่ตัวแปรเดียวจบนี่ครับ ในฟังก์ชัน detail มีเพิ่มมาอีกหนึ่ง query ครับ ตามนี้ครับเราอาจจะคอมเมนต์เพิ่มนี้ตรงนี้เพิ่มก็ได้ครับ รายละเอียดข่าว แล้วก็ตรงนี้ก็คือคอมเมนต์ว่า ข่าวล่าสุด 8 รายการนี่ครับ สามารถคอมเมนต์ไว้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เพื่อป้องกันการลืมนะครับอ่ะโอเคครับ query เราจบแล้วนะquery new นี่ครับ query new นะครับ ต่อไปครับใน view ของเรา save run ก่อนนะ ใน view ของเราครับนี่ครับ ตอนนี้มันยังมีข้อมูล demo นะครับที่มาจากเทมเพลต4ข่าวด้วยกัน เราจะต้องลบออกให้เหลือแค่ 1 ข่าว แล้วก็ใช้การวนลูปนะครับเหมือนกันกับหน้าบ้านเลย หรือว่าหน้า index นั่นเองนะครับ โอเคครับ เราไปจัดการโค้ดต่ออ่ะกลับมาที่ view ของเราครับ แล้วก็ front end แล้วก็ home detail นี่ครับนะมันจะอยู่ในตรงนี้ครับ เดี๋ยวนะครับอ่ะนี่ครับอยู่ใน recent start เห็นไหมครับ recent start ตรงข่าวล่าสุดเนี่ยครับ recent start นะครับผมอ่ะนี่ครับ มันจะเริ่มจาก เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงครับเริ่มจากตัวนี้ครับ start single post ลองคลิก div ดูครับ div class recent single post เห็นไหมครับ นะมีทั้ง comment start แล้วก็มีทั้ง comment end ให้ เพราะฉะนั้นตัวแรกครับเราเหลือไว้นะ ตัวแรกนะครับเราจะไม่ลบนะ เราจะใช้ตัวแรกเป็นตัวต้นแบบนะครับ ส่วนตัวที่3ถึงที่ส่วนตัวที่2ถึงที่4ครับลบไปเลย เนี่ยดูจากคอมเมนต์ครับดูง่ายมากเลยเนี่ยเขาทำคอมเมนต์มาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทมเพลตที่เรามาใช้ด้วย นะครับ ถ้าเทมเพลตไหนไม่มีคอมเมนต์ก็ต้องนั่งคลิก div หากันเหนื่อยนิดนึงนะครับ โอเค ลบไป นะครับผม ตอนนี้ก็เหลือแค่ start single post แล้วก็ end single post สรุปว่าตอนนี้เหลือแค่1ข่าว เหลือแค่1ข่าวนะครับ นี่ครับ ลอง save refresh ดูผลลัพธ์ เห็นไหมครับ ข่าวล่าสุดทางด้านซ้ายของเรา เหลือ1ข่าวแล้วนะครับ เหลือ1ข่าวแล้ว นี่ครับ โค้ดเราเหลือแค่นี้ครับ นี่นะที่อยู่ภายใต้ div class recent post นะ มีคอมเมนต์บอกว่าเริ่มตั้งแต่ start single post จนถึง end single post นะครับ ลองเช็คให้เหมือนกัน นี่ครับ จากนั้นครับเราจะวนซ้ำโดยใช้ for each loop เช่นเดิมนะครับ for each loop เช่นเดิม เราก็เปิด php บนคอมเมนต์ได้เลยนะ บนคอมเมนต์ start single post ครับ php เปิดแล้วก็ for each นะครับ มีให้เลือกเราก็คลิกเอาเลย วงเล็บเปิดปีกกาเปิดวรรคนิดนึง แล้วก็ลงมาตรง end single post ครับ php เปิดแล้วก็ปีกกาปิด นะครับปีกกาเปิดอยู่นี่นะครับ แล้วก็ปีกกาปิดอยู่นี่นะครับ พูดง่ายคือให้ for each loop มันครอบตั้งแต่ตัวคอมเมนต์เลยนะ ตั้งแต่ไอตัวที่เป็นstart เนี่ยครับ start single post และก็จบที่ end single post end single post ตรงนี้นะครับ นะครับ ต่อไปครับในวงเล็บ query เราจะใช้ตัวแปรอะไร เราก็กลับไปดูที่ controller home function detail นี่ครับ function detail หา controller home ให้เจอก่อน หา function detail ให้เจอก่อน นะครับ แล้วก็นี่ครับ copy ตัวแปร query new ไว้นี่ครับ ตัวแปร query new ที่ข่าวล่าสุด 8 รายการนะ query new copy ไป และมาที่วงเล็บ for each นะครับ dollar sign นะครับ query new as เป็นตัวแปร row ตัวแปร row นี่ครับ นะครับ นี่นะ enter ให้ดูง่ายๆนี่ครับ For each แล้วก็ end for each ตรงเนี้ยปิดปีกาปิดนะครับ จากนั้น save refresh นะครับมันจะแสดงออกมาทั้งหมด 8 ข่าวนะ refresh ปั๊บเห็นไหมครับ นี่ครับ มันก็จะเหมาะกับตัวดีไซน์ของตัวหน้านี้ละนะแสดงออกมา8 ข่าว แต่ตอนนี้ที่แสดงครับมันยังไม่ใช่ข่าวที่มาจากตารางของเรา มันเป็นรายชื่อข่าวที่มาจากเทมเพลตอยู่นะครับเมื่อกี้คือเราเป็นการ for each check ครับว่ามัน query ได้จำนวนข้อมูลตามที่เรามีในตารางหรือเปล่านะครับ ก็คือในตาราง new ครับขอกลับไปที่ตาราง new ครับbrowse ดูนะครับในตาราง new นะครับก็จะมีทั้งหมด 8 ข่าวนี่ครับ 8 ข่าวดูตรงไหนดูตรงนี้ครับเนี่ยแล้วก็ทุกข่าวเป็น status show หมดเลยนะเพราะฉะนั้นก็เรียกมาแสดงทั้งหมดเลย 8 ข่าวนะครับโอเคต่อไปครับเรา for each check แล้วว่าทำงานได้นะ อันต่อไปครับเราจะมาจัดการตรงรูปก่อนนะตรงรูปนะครับรูปของเราครับนี่ลบตรงนี้ออกไปเลยนะ echo base url เสร็จ access ปั๊บแล้วก็ slash ด้วย img_news แล้วก็ slash ลบ alt ออกไปนะครับ หลัง slash เข้ามาครับ เปิด php echo ตัวแปร row แล้วก็ชี้ไปที่ news_img นี่ครับเห็นไหมขึ้นให้เลยนะนี่ครับ แสดงรูปนะแสดงรูปก็ต้องลิงก์ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวพาลิงก์นะเดี๋ยวตอนนี้พาแสดงข้อมูลให้เสร็จก่อนนะครับนี่ครับ แสดงรูปเสร็จแล้วครับ ต่อไปเป็นหัวข้อข่าวนี่ครับในเนี่ยแท็ก p เนี่ยในหัวข้อข่าวก็ต้องคลิกได้เหมือนกันนะตรงนี้นะนะครับผม copy ข้างบนมาเลยเฉพาะไอ้ echo row new img เนี่ย copy มาแล้วก็มาวางแทนตัวเนี้ยเนี่ยวางแทนตัวเนี้ยวางเลย แล้วก็เปลี่ยนจาก new img เป็น new title นี่ครับขึ้นให้เลือกเลยเซฟไปครับเซฟไป สรุปว่าตอนนี้เราเปลี่ยน 2 ที่นะเรา coding เพิ่ม 2 ที่ ตรงแท็ก img ครับเรียก path เรียกอะไรให้ถูกต้องคอลัมน์นะครับ echo รูปภาพใช้ base URL แล้วก็ตรง title ครับในแท็ก p นะ row new title มีแค่นี้นะ 2 ที่ก่อนพาทำ2ที่ก่อนนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ทันก็กดหยุดวิดีโอไว้นะครับsave refresh นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะมานะครับทั้งรูปภาพแล้วก็หัวข้อข่าวก็จะมาจากตารางของเราแล้ว ต่อไปครับมาแล้วนะ ต่อไปครับเราคลิกรูปภาพปั๊บคลิกไม่ไปนะ คลิกหัวข้อข่าวปั๊บก็คลิกไม่ไปเราจะต้องไปส่งลิงก์ส่งพารามิเตอร์เพิ่มให้มันลิงก์มาหน้านี้แหละก็คือcontroller home function detail แล้วก็ส่งพารามิเตอร์มาด้วยนะครับโอเคครับ ตรงนี้แสดงแล้วนะแสดง 8 ข่าวแล้วนะ ใครยังมีข่าวไม่ถึง 8 ก็เพิ่มเข้าไปสองที่นะอ่ะต่อไปครับตรง href มี 2 ที่เหมือนกันนะครับอ่ะอันแรกครับอยู่มันครอบแท็ก img อยู่นะครับครอบแท็ก img อยู่นี่ครับ sharp นี่นะเราก็ echo เลยครับ echo แบบสั้นๆนะ น้อยกว่าอะไรเอ่ยเท่ากับนะ site url นี่ครับ นี่ครับ site URL ข้างในก็เป็น single quote แล้วก็ใส่ชื่อ controller ที่เราจะลิงก์ไปก็คือ home แล้วก็ชื่อฟังก์ชันก็คือ detail แล้วก็ slash ต่อนะครับ ออกมานอก single quote จุดนะ จุดเป็นการเชื่อมตัวแปรในภาษา PHP แล้วก็ตัวแปร row ชี้ไปที่ news underscore id นี่ครับ ตรงลิงก์เสร็จแล้ว ถ้าข้างบนคุณคิดว่าชัวร์แล้วนะ ถูกต้องแล้วนะ ชื่อ controller ถูกต้อง ชื่อ detail ถูกต้อง ส่งพารามิเตอร์ไปคอลัมน์ถูกต้องนะครับ คุณใช้วิธีก๊อปมาเลยครับ นี่ครับก๊อปมาเลย นะ นะครับตั้งแต่แท็ก PHP เปิดไปจนถึงแท็ก PHP ปิด นี่ครับ ให้ดูก่อน ไฮไลท์ให้ดูก่อน ถ้าชัวร์แล้วก็ Copy ได้เลยนะครับ Copy ได้เลย จากนั้นนี่ครับเราก็มาวางเนี่ยตรง a href ตรงเนี้ยที่อยู่ตรง new title เนี่ย เพราะว่า 1 คือให้คลิกตรงรูปภาพก็ลิงก์ไปได้ แล้วก็คลิกตรงหัวข้อข่าวก็ลิงก์ไปได้ นี่ครับ a href เป็น sharp อยู่เลย ลบ sharp ออกไป แล้วก็วางตัวนี้เข้าไปแทน นะครับ นี่ครับ นะครับ ไม่ทันก็กด วิดีโอหยุดไว้นะครับ แล้วก็ลองเทียบกับผมดู นะครับข้างบนดูง่ายเพราะว่าอยู่บรรทัดเดียว ข้างล่างเดี๋ยวผม enter ลงมาให้ดูง่ายๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม อยู่ในแท็ก p นี่ครับ ข้างบน a href นะครับ site URL ไปที่ home detail แล้วก็ส่ง parameter new id ไป รูปภาพเราแสดงแล้วนะ ข้างล่างครับในแท็ก p ครับ a href ก็ copy มาครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ ตัวเดียวกันเลยไม่มีอะไรพิเศษนะ copy มาเลย แล้วก็แสดง new title นะครับ โอเค นะครับ ลองนะครับกด pause วิดีโอไว้อยู่ครับ ให้มันเช็คดูครับว่าให้ตรงกันกับผม นะครับผม ถ้าชัวร์แล้วนะ ชัวร์แล้วนะ คุณก็ save run ได้เลยครับ Save run ได้เลยนะครับผม โอเคข่าวมาแปดรายการแล้วคลิกดูครับนี่ครับ คลิกดูข่าวนี้นะปั๊บ รูปภาพมาถูกต้องนะครับ รายละเอียดก็มาแล้วภาพนี้ครับ ภาพประสานมือกันนะ คลิกปั๊บเห็นครับมาแล้วนะ ภาพคอมหลาย ๆ ตัวนะ ตรงนี้นะ คลิกปั๊บเห็นไหมครับก็มาแล้ว นะครับ แล้วก็ดูตรง พารามิเตอร์ด้านบน เห็นไหมครับ ลิงก์ไปที่ home ก็คือ controller นะครับdetail ก็คือฟังก์ชันdetail คือฟังก์ชัน นับ 8 ก็คือพารามิเตอร์นี่ครับผม นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับนะมาแล้วนะ กลับไปหน้าหลักกลับไปหน้าหลัก เราก็คลิกดูข่าวต่างๆ คลิกปั๊บ เห็นไหมครับ ก็ส่งรายละเอียดมาได้เช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ตัว search นะ เดี๋ยวพาทำในอาทิตย์ week ที่ 6 นะ ถ้ามีเวลาเหลือตัว search นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ คุณก็รู้แล้วนะว่าต้องไปแก้ไขข้อมูลที่ตรงไหนนะ ของตัว home detail นะ ก็คืออ่ะไกด์ให้คร่าวๆครับ นี่ครับ ลงมาลงมาตรง footer นี่ครับ นี่ครับ ตั้งแต่ e-business เลย นะครับ intro บริษัทสั้นๆ แล้วก็ลิงก์ไปที่โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ข้างล่างก็ใส่เนี่ย information ต่างๆ เบอร์โทรอีเมล เวลาทำการนะครับผมอ่ะก็ลองเข้ามาดูใส่ลิขสิทธิ์ได้ด้วยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับในคลิปนี้นะ พาทำแสดงรายแสดงรายการข่าว 8 รายการ ในด้านฝั่งซ้ายนะของตัวหน้ารายละเอียดของข่าวสารก็คือ Home Detail นั่นเองนะครับ ในคลิปต่อไปครับผมก็จะพาเข้าระบบล็อกอินแล้วก็ตรวจสอบสิทธิการใช้งานนะครับ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ